สวัสดีค่ะทุกคนน่าลุกแล้วกัดหัวแม่ไหม งำ เฮ้ยได้ผลได้ผล เฮ้ยหน้าผอม เล็กเรียวปิดมิด หน้าเรียวมากเลยอะ <laughs> หลอกตัวเองสุดๆอยากมีไมด้าแบบนี้มากเลย เฮ้ย <laughs> พักนี้นะคะมีคุณผู้ชมหลายคนมาทักนะกุ๊กไก่อ้วนขึ้นหรือเปล่าทำอาหารอร่อยอร่อยระวังจะพากันอ้วนพากันลงพุงนะคะ <laughs> ไม่นะมันสายไปแล้วนะมันสายไปแล้วพุงอ่ะมันมีอยู่แล้วนะ พุงพี่มิกที่เห็นกันนะคะ มันมีตั้งแต่ประมาณ สองสาม ปีหลังจากแต่งงานกับกุ๊กไก่นะเราแต่งงานกันมาสิบเอ็ดปีนะคะ สองสาม ปีนะเท่านั้นเองพี่มิกก็พุงออกแล้วแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นเรื่อยๆมานะมันก็ไม่ได้โตขึ้นนะเพราะว่าพี่มิกเนี่ยเขาทำงาน ได้ออกกำลังกายนะคะงานเขาเนี่ยเขาจะต้องเดินไปตรงนั้นตรงนี้เยอะมากเลยในแต่ละวันนะเขาจะเอามาอวดนะคะเขาจะบอกวันนี้เฮ้ยฉันเดินเก้ากิโลในเธอวันนี้ฉันเดินสิบกิโลนะซึ่งนี่คนนี้สิแทบไม่ได้เดินจะไปไหนเลยนอกจากในบ้านเดินไปสวนผักบ้างเพราะว่าช่วงนี้เป็นโซนสีแดงเนาะไม่สามารถออกไปไหนไกลบ้านได้นะคะ ถ้าไม่มีกิจที่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเคลื่อนไหวน้อยมาก คนนี้ก็เลยรับไปเต็มๆนะคะแล้วการทำงาน YouTube เนาะมันก็ต้องนั่งอยู่หน้าคอมเป็นส่วนใหญ่ตัดต่อวิดีโอเนาะเพราะฉะนั้น น้ำ <laughs> หนักเยอะคนนี้นะตอนนี้พยายามลงนะคะมันก็แบบ ลดลงมาเท่านี้ขีดหนึ่งสองขีดขึ้นไปสามขีดลงมาสองขีดอะไรแบบนี้ประมาณเนี้ยอยู่ทำนองเนี้ยแต่เดี๋ยวต้องพยายามนะเพราะว่าหน้าร้อนใกล้มาแล้วอยากแต่งตัวสวยๆส่วนน้ำหวานถ้าสังเกตนะคะน้ำหวานก็อ้วนขึ้นมานะแต่เขาก็อ้วนมีน้ำมีนวลเล็กๆแบบสาวๆเนาะมันไม่น่าเกลียดนะน่ารักด้วยซ้ำ <laughs> คนนี้สิมันสาวมากแล้วอะซึ่งแบบ มันลดลำบากมาก พยายามต่อไปนะคะแล้วก็ไก่คนตะกละด้วยนะช่างกินชอบกินเพราะฉะนั้น ยากนิดนึงนะ พยายามสู้ๆวันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องน้ำหนักนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อ ช่อง YouTube ของกุ๊กไก่อีกช่องหนึ่งอย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่ากุ๊กไก่เปิด YouTube อีกช่องหนึ่งเนาะซึ่งเป็นช่องสอนทำอาหารอิตาเลียนนะคะแล้วก็สุดสัปดาห์ก็จะมีลงเมนูไทยสำหรับชาวต่างชาติด้วยแต่ ความ ความสำเร็จมันไปช้ามากมันไม่มีเท่าที่ควรอะมันน้อยมากมันเลือนลางมากดีกว่าเพราะฉะนั้นกุ๊กไก่ก็เลยตัดสินใจนะคะจะหยุดเอาไว้ก่อนแต่ สูตรอาหารอิตาเลียนนะคะจะเอามาลงช่องนี้ตอนสุดสัปดาห์นะคะเพราะว่าช่องนี้ปกติวันอาทิตย์หรือบางทีเสาร์อาทิตย์สองวันเลยจะเป็นวันหยุดของกุ๊กไก่นะคะก็จะ ยอมเหนื่อยเอาเอาวิดีโอช่องนั้นมาลงช่องนี้ดีกว่าซึ่งมันมีรายได้ช่องนั้นมันไม่มีรายได้นะคะเพราะว่ามันเพิ่งทำยังไม่ครบกฎเกณฑ์ต่างๆที่ YouTube ตั้งเอาไว้แล้วดูท่ามันจะยากด้วยนะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะการแข่งขันในการทำ YouTube มันเยอะมากคนทำ YouTube นะผุดขึ้นแต่ละวันไม่รู้เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นกุ๊กไก่ก็เลยตัดสินใจเออหยุดก่อนอะไรที่เราทำเราเหนื่อยแต่ มันไม่เห็นผลน่ะหรือความหวังมันเลือนลางกุ๊กไก่จะหยุดนะ คนไม่ทำ YouTube อะไม่รู้นะว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันนานแค่ไหนนะคะวิดีโอ อย่างต่ำเลยนะเอาอย่างวิดีโอทำอาหารง่ายๆนะคะที่กุ๊กไก่ไปลงช่องนั้นน่ะตัดต่อประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็ใส่ซับเพิ่มอีกนิดนึงประมาณสักยี่สิบนาทีเท่านั้นเองเพราะว่าวิดีโอมันสั้นเนาะ อันเนี้ยง่ายที่สุด แล้วก็วิดีโอต่อมาที่ง่ายคือวิดีโอแบบนี้นะคะที่มานั่งคุยกันเนี่ยวิดีโอแบบนี้ก็ง่ายตัดต่อประมาณ ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีไม่เกินนั้นนะคะง่ายมากวิดีโอที่ยากที่สุดนะที่ใช้เวลาตัดต่อทั้งหมดนะคะ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ คือเราเหนื่อยมากนะคือปวดหัวเลยตัดต่อวิดีโอนี้เมื่อไหร่วิดีโอที่มีชาวต่างชาตินะคะมากินข้าวร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่มิกญาติพี่มิกหรือเพื่อนๆนะคะ วิดีโอกินข้าวกับเพื่อนๆไม่ได้ทำนานแล้วเนาะตั้งแต่มีโควิดก็ไม่ได้เจอเพื่อนๆเลย วิดีโอพวกนี้ตัดต่อยากมากยากมากๆนะคะ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยคืออย่างน้อยนะ จะบางทีเอ้ยบางทีถ้าวิดีโอยาวก็จะเกินนั้นหน่อย เพราะ เราต้องแปลภาษาเราต้องฟังนะคะวิดีโอที่แบบเราไม่ได้ตั้งสคริปต์อะช่องกุ๊กไก่ไม่เคยมีสคริปต์นะว่าใครจะต้องพูดอะไรแบบนั้นแบบนี้ไม่มีนะคะปล่อยธรรมชาติหมดให้ทุกคนพูดในแบบที่ตัวเองพูดเพราะฉะนั้นเมื่อคนหลายๆคนมารวมกันและเป็นชาวต่างชาตินะโอ้โหเต็ม stream เลยพูดกันคือเขียนซับไม่ทันอะก่อนจะเขียนซับต้องตัดต่อต้องฟังด้วยเฮ้ย เอาเอาตรงนี้นะเออมันน่าสนใจมันตลกมันสำคัญเอาเก็บไว้อันไหนที่แบบ เป็นน้ำน้ำก็เอาทิ้งไปอย่างเงี้ยต้องเลือกนะอันดับแรกนะคะ ขั้นที่สองมา มาแปลภาษา แปลภาษาเนี่ย คือบางคนพูดเร็วแล้วแย่งกันพูดอะถ้าใครดูช่องตอนที่เรามากินข้าวรวมกันจะรู้ว่าแบบปวดหัวเวียนหัวฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ทันแล้วกุ๊กไก่เป็นคนตัดต่อนะคะเวลาพูดซ้อนกันสองคนสามคนเราจะต้องเงี่ยหูฟังคือใช้เวลานานมากแล้วในการใส่ซับไตเติลนะไม่ใช่ว่าจะพิมพ์ไปแล้วก็เออเท่านั้นจบไม่ใช่นะคะการใส่ซับไตเติลเนี่ยมันต้องมาเลือกแบบรูปแบบตัวอักษรเลือกขนาดตัวอักษรเลือกสี มันถึงจะออกมาเป็นซับไตเติลนะคะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ มัน มันทำไม่ได้ถึงบอกว่า นานมากวิดีโอพวกนี้ แล้วมีชาวต่างชาติมาขอซับด้วยนะ คือแบบโชคดีมากมาขอคนเดียว กูไข่เหนื่อยทำไม่ไหวนะคะ คือการใส่ซับไตเติลเนี่ยมันยุ่งยากนะ มันไม่ง่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรวมๆกันแล้วทุกอย่าง วิดีโอประเภทนี้ตัดต่อนานมาก นานมากนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยวิดีโอที่ที่ทุกคนเห็นเนี่ย เจ็ดนาทีแปดนาทีเนี่ย คิดว่าเราเราถ่ายแล้วมันออกมาเท่านั้นหรอ <laughs> มันไม่ใช่นะคะ คือบางทีอ่ะแปดนาทีที่ออกมากุ๊กไก่ถ่ายไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงกุ๊กไก่ถ่ายไปทั้งหมด เอ่อ เกือบชั่วโมงสี่สิบนาทีอะไรแบบนี้อย่างที่บอก คือเราทำไลฟ์สไตล์นะคะกุ๊กไก่เลยไม่ชอบที่จะต้องไปบอกว่าเออเธอต้องพูดแบบนั้นเธอต้องพูดแบบนี้เหมือนการสคริปต์นะคะถ้าเราบอกแบบนั้นอะวิดีโอเราถ่ายได้ในจำนวนที่แบบว่าเฮ้ยสามารถกำหนดได้ สิบนาทียี่สิบนาทีแล้วตัดต่อมาเหลือห้านาทีโหนี่ง่ายมากนะแต่มันไม่ใช่แบบนั้นคือทุกคนทำในสิ่งที่เป็นตัวเองแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วกุ๊กไก่ก็มาเลือกเอานะคะเลือกเอาทีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหนื่อยนะตัดต่อวิดีโอนะคะ เออก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะพักช่องนั้นเรามาทุ่มเทกับช่องนี้ดีกว่าเพราะกฎใหม่ของ YouTube ด้วยนะตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปนะคะเดือนมิถุนาเป็นต้นไป YouTube ออกกฎใหม่มาว่า ช่องไหนที่ยังไม่ผ่านกฎในการสร้างรายได้ YouTube ก็จะลงโฆษณาให้ นี่แหละเป็นกฎที่แย่มาก เพราะช่องไหนที่ ยังไม่ผ่านรายได้แต่โฆษณาเข้าคุณผู้ชมเนี่ย เขาเขาจะเบื่อเข้าไปอีกจากที่แบบคุณผู้ชมดูน้อยอยู่แล้วเนี่ยไม่มีโฆษณาพอมีโฆษณาเข้ามาเนี่ยคนดูจะเบื่อเข้าไปอีกอ่ะคือคนดูจะหดหายเพราะโฆษณานี่แหละ ซึ่งยูทูบเบอร์ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าโฆษณานั้นด้วยนะไม่มีรายได้นะคะรายได้เต็มๆเลยนะก็จะไปกองอยู่ที่ YouTube นะคะเขาไม่แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้คนทำนะเพราะฉะนั้นกุ๊กไก่มองมองข้อนี้แล้วนะคะเลยหยุดคือไม่ยอมอะไม่เอาเราเหนื่อยแต่เราไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นไม่เรามาขอเหนื่อยอยู่ตรงนี้นะคะที่ทำให้เรามีรายได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปดีกว่าก็เลยเออเดี๋ยวหยุดช่องนั้นเอาไว้ก่อนแต่ไม่ปิดช่องนะคะวิดีโอก็ไม่ลบนะอยู่แบบนี้นะคะเผื่อใครอยากเข้าไปดูสูตรทำอาหารอิตาเลียนเข้าไปดูได้ตลอดนะคะแต่ต่อไปก็คงจะไม่ลงคลิปนะนอกจากเออสังเกตว่ามันอาจจะเติบโตขึ้นเร็วกว่านี้โดยตัวของมันเองนะก็จะปล่อยเอาไว้แบบนั้น เอามาลงช่องนี้ดีกว่าเนาะ ยอมเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าวิดีโอทำอาหารนะคะตัดต่อง่ายแป๊บเดียวเท่านั้นเอามาลงสุดสัปดาห์ของช่องนี้ดีกว่า เรามีรายได้แล้วเนาะช่องนี้รู้สึกแบบว่าเออถ้าเราเหนื่อยเพิ่มขึ้นและรายได้เรามีเราก็ยังมีกำลังใจในการทำ กุ๊กไก่ไม่เคยขอให้คุณผู้ชม ดูโฆษณาอย่าข้ามนะคะยังไม่ไม่เคยขอร้องคุณผู้ชมนะรายได้ของกุ๊กไก่มาจากการดูโฆษณาของคุณผู้ชมเท่านั้นนะคะ เคยดูช่องอื่นเมื่อก่อนเราก็เป็นคนดูธรรมดานี่แหละดูช่องอื่นมีอยู่ช่องนึง จำติดหูเลยแล้วมันนึกออกตอนที่เรามาทำ YouTube ตอนที่เรามีรายได้นี่แหละ เขาบอกว่า เขาขอร้องให้คุณผู้ชมดูโฆษณาเขาเขาบอกว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเลยนะจะได้เป็นค่าขนมของลูกเขา <laughs> ซึ่ง ตอนนั้นเราก็คิดเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะคือมันเฉยๆเราคิดว่าเฮียคนนี้มาขอกันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคิดแค่นั้น แล้วก็ไม่ได้อะไรแต่พอเรามาทำ YouTube เองเนี่ยเราจำคำพูดเขามาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาพูดถูกต้องมากเลยแต่กุ๊กไก่ไม่กล้าพูดนะคะไม่เคยขอร้องคุณผู้ชมไม่กล้าพูดคำนั้นออกมาเพราะว่ามันเป็นความสมัครใจของคนดูนะคะเรื่องการดูโฆษณาเขามีให้กดข้ามได้ใครอยากกดข้ามก็กดแต่ว่าถ้ามองอีกอีกมุมนึงเนาะก็ให้นึกถึงความเหนื่อยของคนทำ YouTube นะคะ ในการคิดคอนเทนต์ในการถ่ายวิดีโอในการตัดต่อวิดีโอนะคะใส่ซับไตเติลทั้งหลายเนี่ยเราทุ่มเททำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีรายได้เพิ่มเข้ามามันก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วกุ๊กไก่ก็เคยคิดเอาไว้นะคะถ้าวันใดวันหนึ่งไม่มีรายได้เข้ามานะคะในช่องนี้นะ ก็จะเลิกทำ YouTube นะคะเลิกทำแน่ๆแต่อย่าขอให้มีวันนั้นเลยกุ๊กไก่ยังอยากทำงานยังไม่อยากเกษียณนะคะยังอยู่ในวัยทำงานอยู่ <laughs> อย่าให้มันเกิดขึ้นเลยเอาล่ะวันนี้นะคะมาคุยกันเรื่องช่องใน YouTube นะคะช่องใหม่เปิดได้แป๊บเดียวก็ขอหยุดพักเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าความ ความ ประสบความสำเร็จมันอยู่ห่างไกลเหลือเกินมันดูเลือนลางนะขอทุ่มเทช่องนี้ก็แล้วกันไม่ปิดนะคะใครอยากเข้าไปดูสูตรอาหารเข้าไปดูได้เลยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ